ใส่อยู่ในแคม คิดว่ามันลากมาฮอดเลย โอ้ ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาใหญ่ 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 นี่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องตอนเช้าๆ มายามเบ็ดตอนเช้าพี่น้อง มานี่ หลังแรกก็มีลุ้นเลยพี่น้อง เกาะนี่ ถือว่ามีลุ้นแล้วนี่ ซ่ำนี่ โอ้ ของพี่น้องเอ้ย หลุดซ้ำ หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่มีแต้ม นี่พี่น้อง หลังนี้มีลุ้นเลยพี่น้อง กอดเกี่ยวเขา กกเขาอยู่พี่น้องนี่ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก นี่เด้ เกี่ยวกกเขาอยู่ ยังบ่ตาย แต้มแรกของตอนเช้ามาแล้วพี่น้อง เป็นปลาดุก โตงามๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ปานใดแต่กะใส่ปิ้ง ใส่ซ่ำนี้พอดีปิ้ง กอปากคักตัวนี้ บ่ได้อื่น โอ้ นี่พี่น้อง ใส่กำลังงามเลยตัวนี้ ใส่ถังไว้ก่อนเนาะพี่น้อง อ๋อ ตัวเหลืองๆงามเลย กอปาก เดี๋ยวครับผม อาสิบ่ผ่าปลดเด้อพี่น้อง อย่ามันหลุด อย่ามันหลุด มันสิไปเลย อันนี้ยังว่าคาเบ็ด นี่พี่น้อง ปลาดุกใส่พอดีงามเลยตัวนี้ พอดีใส่ปิ้ง เมื่อคืนที่ใหญ่กว่านี้เนาะ ไป ยามต่อพี่น้อง มาลุ้น มาลุ้นหลังนี่พี่น้อง หลังนี่ก็ดึง ดึงจนโฟมจมเลยพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันมาสิยังบ่ หลุด <laughs> หลุดพี่น้องเอ้ย หลังนี่ เกี่ยวหญ้าเข้าไปยังนี่ โอ้ คันเฮายามรอบสามเมื่อคืนนี้น่าจะมีถืกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ส่วนหลายหลุดจ้ำ เอาพี่น้อง คือมันมีสองหลังอยู่ใกล้กันพี่น้อง บาดนี้ สงสัยมันลากมาแต่ฝั่งพุ้น หลุดบังนี่ หลัง อ๋อ มันเกี่ยวบักคักๆ หลุด โอ้ หลุดหลายหลังเติบพี่น้องเอ้ย แบบมันเกี่ยวคักๆ แล้วก็จนหลุด คันตัวใดอื่นนี่แม่น 100% พี่น้องเอ้ย บ่หลุด หลังนี้ร่อน ดูหลังนี้พี่น้อง โอ้ เป็นปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ตายละ เข็งใหญ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย อื่นหมากเบ็ดอีก นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ อื่นหมากเบ็ดพร้อมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง ปลาเข็งน้อยพี่น้องตัวนี้ ลุ้นหลังนะพี่น้อง พี้ เฮาใส่อยู่ในแคมนี่ สิว่ามันลากมาฮอดพี้ มาเบิ่งเนาะพี่น้อง สิเป็นปลาหยัง ทำสีหยัง โอ้ โอ้ ปลานี่พี่น้อง ปลาจิระเม็ด <laughs> เป็นปลาจิระเม็ดพี่น้อง ปลาหนองปอย โอ้ ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาใหญ่ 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 ได้ปลาใหญ่พี่น้อง หมาน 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 อื่นหมากเบ็ดซะด้วย อื่นเบ็ดซะด้วยพี่น้อง โอ้ จะขบขาดได้ มันจะขบเชือกขาดพี่น้อง เชือกสีขาดละ เสือกมาเทิงก่อนพี่น้องเชือกสีขาดละ แขวนี่ ปลานี่แขวใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ ในแขวมันกัดเชือกสีขาดเลยนี่ใครแต่เชือกเขามันเส้นใหญ่เนี่ย อ๋อนี่พี่น้อง จิเลมิดจิเลมิด โอ้อืดมากเบ็ด มันมันเลยพี่น้องรอบเช้ารอบเช้ามัน โตเป็นไงพี่น้องเอ้ย มองโลเลยพี่น้อง ไป ได้ยามีรังหนึ่งก็ขึ้นพี่น้อง